สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้คัดเลือกผลงานการประกวดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนางแหวนวิปัสสะ ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 เข้าประกวดประเภทที่ 1 ครอบครัวข้าราชการที่มีรายได้รวมกันไม่น้อยกว่า 20,000 บาทต่อเดือน นางแหวนวิปัสสะเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2518 อายุ 39 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะนี้กำลังศึกษาเพิ่มเติมในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และวิชาคอมพิวเตอร์สาขาธุรกิจ จากวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันเป็นลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งพนักงานสูทกรรม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 มีรายได้ 5,080 บาทต่อเดือน สามีชื่อนายสะดวกวิปัสสะ อายุ 45 ปี อาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งพนักงานนำจ่ายไปรษณีย์ด่วนพิเศษ สำนักงานไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีรายได้ 9,000 บาทต่อเดือน มีบุตรธิดา 3 คน คนที่ 1 กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ อายุ 21 ปี คนที่ 2 กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวิทยานุกูลนารี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ อายุ 16 ปี และคนที่ 3 กำลังเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ อายุ 5 ปี มีคติธรรมประจำใจคือ ไม่ท้อแท้ในสิ่งที่ไม่พยายาม ไม่หมดหวังในสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้น นางแหวนวิปัสสะเกิดในครอบครัวที่ยากจน เมื่อจบการศึกษาภาคบังคับ คือประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ไม่สามารถศึกษาต่อได้ ต้องช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา จนกระทั่งปี 2544 ประสบปัญหาการปลูกข้าว น้ำท่วม ข้าวเป็นโรค รายได้ที่ได้จากการปลูกข้าวก็หายไป ทำให้เกิดหนี้สิน จึงได้เปลี่ยนวิถีชีวิตไปทำงานโรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ก็ไม่พอใช้จึงได้หันกลับมาทำงานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ งานที่ได้ก็คือพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ต่อมาได้ยินข่าวหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 รับสมัครลูกจ้างชั่วคราว ก็เลยมาสมัคร เพราะคิดว่าจะเป็นงานที่มั่นคงกว่า และเข้ามาทำงานในตำแหน่งพนักงานสูทกรรมตั้งแต่ปี 2547 ถึงปัจจุบัน จากการทำงานในหน่วยทหารได้รับการอบรมเรื่องระเบียบวินัยการเป็นผู้นำ และได้นำสิ่งเหล่านี้มาสอนบุตรให้เป็นคนดี ไม่มั่วสุมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรวมถึงอบายมุขต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพที่หน่วยออกไปส่งเสริมให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต การเปลี่ยนแปลงทางการเกษตรจากเชิงเดี่ยว เป็นเกษตรผสมผสานโดยยึดหลักพออยู่พอกินพอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือย จึงให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาได้ศึกษาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด รวมทั้งบุคคลอื่นๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้และยึดเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต อย่างเช่น นายจำลองจันทราอายุ 60 ปี อยู่บ้านเฉลียงลับ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้ประสบความสำเร็จจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งด้านปศุสัตว์และเกษตร จนได้รับรางวัลหมอดินดีเด่นของกรมพัฒนาที่ดิน ระดับจังหวัดเมื่อปี 2544 เกษตรกรดีเด่นระดับภาคปี 2545 รางวัลแปรรูปวัตถุดิบที่เหลือใช้จากการเกษตรอันดับ 2 ปี 2546 เป็นต้น 2. นายชัยพร พรหมพันธ์ ชาวนาเงินล้านอายุ 48 ปี รักอาชีพการทำนาเป็นชีวิตจิตใจ เขากล่าวว่าใครว่าทำนาแล้วจนไม่จริงหรอก ทำนามันดีกว่าทำงานกินเงินเดือนอีก และที่สำคัญเขาทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วยังสามารถเพิ่มผลผลิตได้อีกด้วย 3. นายโจรจันได ลูกชาวนาจังหวัดยโสธร ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างบ้านดินของประเทศไทย เดินทางไปรอบโลกเพื่อนำเสนอแนวทางการสร้างบ้านดิน มีแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและเรียบง่าย และมีปรัชญาชีวิตคือ ชีวิตมันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่เราเองทำให้มันยาก ในการดำเนินชีวิตได้ปฏิบัติงานประจำที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ในฐานะพนักงานสูทกรรม ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ให้กำลังพลได้รับประทานอาหารที่มีรสชาติอร่อย ในส่วนของครอบครัวได้ช่วยเหลืองานภายในบ้านเพื่อหารายได้เสริมจากงานประจำ ซึ่งแต่เดิมเคยเลี้ยงสุกร แต่มีปัญหาด้านเงินทุน และไม่มีเวลาเลี้ยงดูได้เต็มที่ จึงเปลี่ยนมาเป็นโคขุนแทนตั้งแต่ปี 2554 โดยยึดหลักทางสายกลาง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกัน ทั้งนี้ได้ศึกษารวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ด้านวัคซีน พันธุ์หญ้าเนเปีย ต่อมาได้มีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงโคขุนไร่ยาน และได้รับเงินทุนสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้น จากเดิมเลี้ยงโคจำนวน 2 ตัว ปัจจุบันมีโคจำนวน 14 ตัว นอกจากการเลี้ยงโคขุนแล้วยังได้ทำการเกษตร ทำนาจำนวน 6 ไร่ ปลูกมะขามหวานจำนวน 4 ไร่ เพื่อเป็นการลดรายจ่าย จึงได้เข้ารับการอบรมทำแก๊สชีวภาพจากมูลวัวของสถานีพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบูรณ์ ซึ่งก็ได้สนับสนุนอุปกรณ์ในการจัดทำแก๊สชีวภาพ นอกจากนี้ยังขุดสระเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนเป็นอาหารภายในครอบครัวอีกด้วย การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำอย่างคุ้มค่าทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก การเลี้ยงโคขุนเหมือนการเก็บเงินใส่กระปุกออมสิน ส่วนมูลโคสามารถนำมาใช้เป็นแก๊สชีวภาพหุงหาอาหารในครัวเรือน ช่วยลดรายจ่ายแทนแก๊ส LPG หรือถ่านได้ประมาณ 300-500 บาทต่อเดือน กากที่ผ่านการย่อยสลายในบ่อแก๊สแล้วใช้ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อปลูกพืชผักไม้ผลและแปลงหญ้าเป็นอาหารของโคได้เป็นอย่างดีโดยไม่ต้องไปต้อนโคไปเลี้ยงตามทุ่งไม่ต้องเสียเวลา สามารถไปทำงานนอกบ้านได้โดยไม่ต้องห่วงการเลี้ยงโค รวมทั้งการทำฟางหมักเพื่อใช้เลี้ยงโคทดแทนหญ้าสดในหน้าแล้ง ส่วนผลผลิตจากพืชสวนหลังบ้านที่มีความปลอดภัยก็จะไม่มีสารเคมี พื้นที่ริมสระได้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเช่นกล้วยมะม่วงขนุนฝรั่งมะพร้าวน้ำหอมแคเป็นต้น นอกจากนี้ได้เลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน ส่วนขอบบ่อก็ได้ปลูกหญ้าแฝกซึ่งหญ้าแฝกก็จะช่วยยึดเกาะดินอุ้มน้ำปลาดุกที่เลี้ยงก็จะอยู่แบบธรรมชาติโตเร็วกว่าปลาที่เลี้ยงในท่อปูนสำหรับการเลี้ยงสุกรได้หันกลับมาเลี้ยงใหม่แต่เลี้ยงแบบพอประมาณจำนวน4ตัวเศษผักเศษอาหารก็เป็นอาหารสุกรได้ส่วนมูลสุกรก็นำมาทำแก๊สชีวภาพได้ขณะนี้กำลังทำโครงการเลี้ยงไก่บนบ่อปลาเศษอาหารตกๆของไก่ก็จะเป็นอาหารของปลาไปด้วย กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ทำขึ้นก็ได้อาศัยหลักการรักษาสมดุลทางธรรมชาติเพื่อความพออยู่พอกินโดยมีหลักแนวคิดคือทำไร่ทำนาปลูกหญ้าสวนครัวเลี้ยงวัวหลังบ้านพลังงานทดแทนการเกษตรอินทรีย์สู่วิถีพอเพียงนางแหวนวิปัสสะเป็นผู้ที่สนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอบรมในเรื่องของการเลี้ยงโคการทำแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หรือการอบรมการทำผลิตภัณฑ์ของใช้ภายในครัวเรือนเช่นน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มสบู่ของสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและเมื่อได้ศึกษาแล้วก็ได้นำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปถ่ายทอดแก่เพื่อนบ้านอีกทางหนึ่งด้วย